ในตอนนี้นะครับผมจะมาแชร์ความเข้าใจผิดนะครับที่มือใหม่มักจะเจอ ซึ่งนะครับ10 ความเข้าใจผิดนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมมาจาก community นะครับแล้วก็คำถามจากที่นักลงทุนนะครับหรือว่าพี่ๆนักลงทุนใน community เนี่ยทักมาถามแล้วก็จะมี ข้อมูลจากใน community อื่นที่ผมอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเราไปดูกันนะครับว่า 10 ความเข้าใจผิดนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับก็คือ option คือ binary option อันนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คลาสสิกมากนะครับ แต่ก็ ปัจจุบันนี้นะครับเริ่มดีขึ้นนะครับ เพราะว่าคนเริ่มเข้าใจตัว option มากขึ้นนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับโอ้โหคือแบบคนเข้าใจ option ผิดเยอะมากนะครับ ข้อ2นะครับ option คือใบจองคอนโดนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าเกิดเรา อธิบาย option ในมุมมองของใบจองคอนโดเนี่ยนะครับ เชื่อเถอะว่าไม่มีใครอธิบาย logic option ได้จากใบจองคอนโดหรอก มันเป็นความเชื่อที่ผิดครับ เพราะว่า option เนี่ยมันคือตราสารอนุพันธ์ที่ออกแบบมาจากประกันภัยจริงๆ แล้วก็ในวิกิพีเดียนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเขาก็เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า option เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากประกันภัยในยุคบาบิโลนนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยอังกฤษเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับ คือวิกิพีเดียเขียนไว้แบบชัดเจนมากนะครับ แล้วก็แต่ว่า สหรัฐน่ะมาเปิดตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นการเทรดออปชันที่เป็นทางการเป็นที่แรก ทีนี้ตัวในฝั่งของยุโรปก็ไม่ยอมนะครับ เขาก็เปิดออปชันเหมือนกัน จึงทำให้ออปชันในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นออปชันประเภท European Style กับ American Style แต่ว่าสุดท้ายแล้วออปชันเนี่ยนะครับมันก็คือ ประกันภัยนะครับ มันอธิบายในมุมมองของประกันได้ทั้งหมดเลย Margin ในการเทรดนะครับไม่ได้เป็นแบบเดียวกันกับการเทรดฟิวเจอร์นะครับ คือการเทรดออปชันเนี่ย Margin มันจะเป็น Margin แบบลอยตัว ความหมายของ Margin แบบลอยตัวคือ Margin มันสามารถเพิ่มขึ้นได้และลดขึ้นได้ ตามความเสี่ยงที่ออเดอร์นั้นๆรับความเสี่ยงอยู่ ถ้าเกิดออเดอร์เนี่ยมันมีการรับความเสี่ยงสูง Margin มันก็จะถูกเรียกเก็บสูงนะครับ ซึ่งวิธีการคำนวณ Margin เนี่ยมันก็จะมีการเอา Strike Price แล้วก็ราคาสินทรัพย์ปัจจุบัน แล้วก็ Contract Size นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของความผันผวนเข้ามาคำนวณเป็น Margin เราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีเรื่องของราคาปัจจุบันกับ Strike Price เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับทำให้ถ้าเกิดออเดอร์เรามีความเสี่ยงสูงก็จะ ต้องวาง margin สูงก็คือ margin อ่ะมันขยับขึ้นขยับลงได้นะครับดังนั้นต้องระวังนะครับควรวางเงินไว้ให้ดี Option นะครับ Option กรีกไม่ใช่พื้นฐานในการเทรด Option Option กรีกเป็นโมเดลทางการเงินนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันทำให้มือใหม่หลายๆคนแตกในที่นี้เนี่ยหมายความว่า คือ anti option ไปเลยซึ่งผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ anti option มากในช่วงแรกเพราะว่าเราเป็นมือใหม่แล้วไปเจอในสูตรการคำนวณของ Delta Vega Gamma ที่มันเป็นเทคนิคการเทรดแบบลึกอ่ะคือผมก็แตกเว้ย แต่ว่าพอมาดูจริงๆแล้วเนี่ย เรายังไม่ต้องเข้าใจตัวโมเดลกรีกก็ได้เราก็สามารถเทรดออปชันได้แค่ใช้ประโยชน์จากออปชันให้ถูกออปชันมันคือประกันภัยเราก็ใช้ออปชันเข้ามา hedging ให้กับการเทรดของเราได้ดังนั้น กรีกออปชันไม่ใช่พื้นฐานเราควรศึกษาพื้นฐานและเอาไปใช้ประโยชน์ดีกว่าการศึกษาออปชันกรีกนะครับ การถือออเดอร์นะครับ ในขณะถือออเดอร์การคำนวณกำไรขาดทุน ไม่ได้คำนวณกำไรขาดทุนจากราคาเพียงอย่างเดียวซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับล่าสุดเลยนะครับในประมาณช่วงต้นปีนะครับที่มีการเติมตังกันนะครับ เพราะว่าเขาเข้าใจว่า กำไรขาดทุนของออปชันอ่ะมันขึ้นอยู่กับราคาสินทรัพย์เหมือนกับการเทรดฟิวเจอร์ถ้าเกิดราคาขึ้นไป10จุดเราก็คูณ10จุดนั้นเลยใช่ไหมครับแต่ว่าออปชันไม่ใช่ ออปชันเนี่ยถ้าเกิดราคามันขึ้นไป10จุดเนี่ยแต่ว่ากำไรของออปชันอาจจะอยู่แค่2จุด3จุดหรือว่า5จุดแบบนี้เป็นต้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการคำนวณกำไรขาดทุนของออปชันในขณะที่เราถือออเดอร์อยู่มันไม่ได้คำนวณจากราคาเพียงอย่างเดียวมันจะมีในเรื่องของ strike price ที่เราเลือกมันจะมีในเรื่องของความผันผวนของตลาดหรือว่า volatility แล้วก็จะมีเรื่อง delta เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งทำให้ ในการเทรดออปชันเนี่ยนะครับมัน ไม่ได้คำนวณกำไรขาดทุน ในกับราคาเพียงอย่างเดียวในขณะที่เราถือออเดอร์นะดังนั้นตรงนี้ต้องระวังครับควรวางเงินเอาไว้ให้ดีตั้งแต่แรกดีกว่า ออปชันคือการพนันนะครับซึ่งอันนี้ผมมองว่า เราต้องกลับมานิยามคำว่าการพนันใหม่นะครับ ในมุมมองของผมการพนันคือการที่เราลงทุนกับอะไรก็ตามที่เราไม่ได้มีพื้นฐาน ความรู้ back up อย่างเช่นเราไปลงทุนกาแฟแต่ว่าเราไม่มีพื้นฐานไม่มีแบบ การทำการบ้านอะไรเลยอันนั้นผมก็ถือว่าเป็นการพนันเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดเรามีการทำการบ้าน มีวิจัยกลุ่มลูกค้ามีการดูทำเลมีการวิเคราะห์การเงินเอาไว้เป็นเรียบร้อย อันนั้นผมมองว่ามันไม่ใช่การพนันมันคือการลงทุนที่มีแผนการรองรับออปชันก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเรามีแผนการมีวิธีการบริหารจัดการความเสี่ยงมีเป้าการทำกำไรที่ชัดเจน มีเป้าหมายในการลงทุนที่ชัดเจนอันนั้นคือการลงทุนครับดังนั้นก็ ต้องถามตัวเองครับว่าตอนนี้เรามีแผนการลงทุนหรือเปล่า การคำนวณกำไรขาดทุนแต่ละกลยุทธ์ไม่เหมือนกันครับ อย่างตัวกลยุทธ์ cover call เนี่ย มันก็มีการคำนวณกำไรขาดทุน ต่างจากกลยุทธ์ long call spread กลยุทธ์ long call spread ก็มีการคำนวณกำไรขาดทุนจากกลยุทธ์ short straddle ซึ่ง มันจะแยกออกเป็น 2 หมวดหลักๆ กลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงจำกัดกับกลยุทธ์ที่ไม่มีความเสี่ยงจำกัด ก็คือความเสี่ยงมันไม่จำกัด อย่างเช่นกลยุทธ์ cover call เนี่ยมันสามารถลงได้ตลอดใช่ไหมครับ ดังนั้นไอตัวกลยุทธ์ที่มีความเสี่ยงไม่จำกัด มันจะมีการคำนวณกำไรขาดทุนอีกแบบหนึ่ง กลยุทธ์ที่ อาจจะมี 4 ออเดอร์ก็จะมีการคำนวณกำไรขาดทุนหรือว่าการ วาง money management อีกแบบหนึ่งนะครับมีการคำนวณกำไรขาดทุนอีก ดังนั้นให้เราจำไว้ว่า กลยุทธ์การเทรดเนี่ย มันมีการคำนวณกำไรขาดทุนที่ต่างกันนะครับ ควรศึกษาเป็นรายกลยุทธ์ไปนะครับ ออปชันมีความเสี่ยงสูง มีความซับซ้อนสูง ซึ่งอันนี้ผมอธิบายได้นะครับว่า ความเชื่อเนี้ยอันนี้เป็นความเชื่อที่มีมานานแล้ว ออปชันมีความเสี่ยงสูง เพราะว่า จัดการความเสี่ยงทางการเงินไม่ดีนะครับ ถ้าเกิดความเสี่ยงสูงเนี่ยให้กลับไปดูวิดีโอก่อนหน้านะครับ จะรู้เลยว่าความเสี่ยงสูงเพราะอะไร นะครับวิดีโอก่อนหน้าผมทำวิดีโอ risk management for option trader เอาไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราทำได้ตามนั้นเนี่ยความเสี่ยงเราจัดการได้ ความเสี่ยงสูงมันเกิดจากเราไม่มี trading plan ที่ดีพอ โฟกัสแค่กลยุทธ์ ไม่มีการวาง money management ไม่มีการ จัดการออเดอร์ที่ดีพอว่า position sizing ไม่มีการทำ portfolio insurance มัน portfolio มันก็เลยเสี่ยงไงคนที่มีความเชื่อว่า option มีความเสี่ยงสูง เพราะว่าความเสี่ยงก็คือความไม่รู้ของเขาใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามีความรู้ความเข้าใจมากพอความเสี่ยงเราจัดการได้ ความซับซ้อนสูงอันนี้ผมอธิบายได้เช่นกันครับความซับซ้อนสูงเมื่อก่อนนะครับ อันนี้ฝากถึง ผู้ให้ความรู้เรื่องการเทรดออปชันด้วยแล้วกัน ในเรื่องของโมเดลทางการเงินกับความรู้พื้นฐานเราควรแยกออกจากกันเหมือนที่ผมยกตัวอย่าง Greek Option อะ Greek Option มันเป็นโมเดลทางการเงิน เราไม่ควรเอาเทคนิคทางด้านโมเดลทางการเงินมาปนกับพื้นฐาน และในการศึกษาพื้นฐานเราควรแยก องค์ความรู้ของการ long option ออกจากองค์ความรู้ของการ short option ให้ชัดเจน เพราะว่าไม่งั้นมันจะซับซ้อน การ short option เนี่ยมันคือการที่เราทำตัวเป็นบริษัทประกัน บริษัทประกันและ mindset ของบริษัทประกันมันต่างจากคนซื้อประกันอยู่แล้ว ดังนั้นมันที่มองว่าคนส่วนใหญ่ที่มองว่า option ซับซ้อนเพราะเขาไปดู 2 อันเนี้ยพร้อมกัน แต่ว่าลองศึกษาทีละอย่างดู ลองศึกษาของการ short option ก่อน แล้วศึกษามาที่การ long option แล้วค่อยมาประกอบกลยุทธ์ทีหลัง แบบนี้ option จะง่ายขึ้นมาก แล้วเราจะใช้ option ได้ ตรงประเด็นและตรงจุดมากๆ ตลาดออปชันมีขนาดเล็ก อันนี้ผมมองว่าการเทรดออปชันเนี่ยหลายๆคนอาจจะถ้าเทรดออปชันมาสักพักหนึ่ง ผมเชื่อว่าจะมีการเทรดออปชันที่หลากหลายพอร์ตโฟลิโอ ซึ่งในการเทรดเนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่ได้รวมถึงออปชันอเมริกานะ เป็นเหมือนการเทรด FX option Crypto option แบบเนี้ยมันจะมีการวางเงินที่ วางไว้ในฟิวเจอร์ด้วยและออปชันด้วย และการเทรดฟิวเจอร์มันคือคนเทรดเดียวกันอะแต่ว่าวางเงินไว้2ตราสาร ดังนั้นถ้าเกิดเรามองมาที่ตัว volume ของแต่ละคนของคนเทรดอะตลาดออปชันมันไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าอย่างโดยส่วนตัวผมแบ่งเงิน 70โทษทีครับ 50 50 บาง ถ้าเกิดการเทรดตัว คริปโตออปชันแบ่ง 50 50 แต่ว่าก็คือไว้ในฟิวเจอร์ 50 หรือว่าไว้ใน spot 50 ไว้ใน ออปชัน50แต่ว่าใน forex option หรือว่า FX option ก็จะเป็น 60 40 วางไว้ใน forex 60 วางไว้ใน option 40ดังนั้น แต่ว่าถ้าเกิดเรามองด้วยเม็ดเงินของคนเทรดจริงๆตลาดออปชันไม่ได้เล็กครับ การ short option อันนี้นะครับก็คือคนที่ มือใหม่ที่เข้ามาเลยเนี่ยเขา หลายๆคนเข้าใจผิดว่าการ short option คือการเก็งกำไรขาลงเหมือนกับการเปิดฟิวเจอร์ในฝั่งของ short กับ long ใช่ไหมครับฟิวเจอร์ short คือการเก็งกำไรขาขึ้นโทษทีครับ short คือการเก็งกำไรขาลง long คือการเก็งกำไรขาขึ้น แต่ว่าพอมาเทรดออปชันอ่ะเราใช้ mindset นั้นไม่ได้ การ short มันคือการขาย การ long คือการซื้อ long คือซื้อ call ว่า put option ก็ได้ short เราจะ ขาย call หรือว่า put option ก็ได้นะครับ ดังนั้น มันการ short option เนี่ยมันมีการคำนวณกำไรขาดทุนต่างกันจากตราสารทางการเงินอื่นๆ ทุกตราสารทางการเงินเลยทั่วโลก การ short option แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าใจการ short option ตีโจทย์การ short option ได้ว่ามันทำกำไรยังไง มันคำนวณกำไรขาดทุนยังไง มันมีโอกาสอยู่ตรงไหน และอันนั้นแหละ option จะง่ายเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ10 ความเข้าใจผิดที่นักเทรดมือใหม่ มักจะเจอนะครับ ดังนั้น ถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปวิดีโอแบบนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Option Society ด้วยครับ